เอาได้หรือยัง เอาเป็นวิดีโอเหรอ
นี่ป๊อกป๊อกแล้วนะ ป๊อกป๊อกของเจ๊แล้วนะ
นะเห็นเวลาเราไปกินอ่ะ
วันนี้พา
เขาจับอย่างนี้เลยสูงๆนะจอกจอกเทลงไปเลย
เออ นะ คนเข้าร้านอาหารบ่อย
เอาอีกแยะเอาอีกแยะ
นางมาไกลถึง พระรามสอง
ที่ไหนนะพระรามสอง
บางขุนเทียน
มหาดลินวาย
บางขุนเทียนนะคะ มาหาน้องสาวสุดที่รัก
เฮ้ย ขอถ่ายมือหน่อย
สุดที่รัก
ถ่ายแค่มือไม่เอาหรอก เออ พี่เขายิ่งชอบให้ลงสื่อ จะตั้ง วิดีโอให้นะ
อ้าว ทำไมรู้ว่าชอบเพลงนี้วะเนี่ย <laughs> เอาอีกสักแก้วก็ได้อะพอ โอ้ย
พอได้ฟังเพลงแล้วอีกสักแก้วหนึ่งนะ
จะกลับบ้านได้ไหมเนาะเนี่ย บ้านอยู่ไกลด้วยบางพลี
เทถูกไหมเนาะ
เอาพอแล้ว
เหมือนเล็งไปเล็งมาจนเท ข้ามเลน
เดี๋ยวเทไม่ลงแก้วเลย
ฟื้นความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืม ว่าเคยร้องไห้ ลืม ว่าเคยต้องเป็นใคร ที่ทนไม่เอา ไม่ยอมให้สั่ง และตัดสิน
ชนแก้วหน่อยค่ะ
ส่วนฉัน
ฉันต้อง
โอ้ยยังไม่เห็นเลย
เอาละเจ้เอาแล้ว
เอาใหม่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 ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นหรือยัง
เออโอเค
ความจริง
เมื่อกี้มันออกนอกกรอบ
อวยพรให้ไปดีให้เธอได้กับเขา
และจงโชค
อย่ามี
ลองหรือยังยำผักบุ้งกรอบ อร่อย
มัน
มานี่จะตักให้
ไม่อย่าไปกินมันจะเลี่ยน
ไม่ใช่ มันอร่อย
ผักบุ้งกรอบโอ้ยหยิบมาสักยวงใหญ่เลย
อุ้ย ตักเอาน้ำจิ้ม
เอาไว้นั่นแหละ
ตักน้ำจิ้มตักน้ำจิ้มราดราด
แกกลัวไม่หมด แกบังคับกิน
ไม่ใช่นางยังไม่ได้กินไงจะได้รู้ว่ามันอร่อยน้ำจิ้มเขาอร่อยแล้วราดน้ำจิ้ม
ฉันจะลืม ว่า
เขารู้แล้วว่าเราร้อนวาย ห่อนข้างในวาบวาบเลยเนาะ
ใช่
เคยต้องเป็น
มันกับเบียร์นี่น้ำจิ้มมันเหรอ
ตักราดเลยตักราด เห็นไหมมันมีเอาช้อนตักราด มันมีกุ้ง
กินมันมัน
กุ้งสีร่วง
อุ้ยนั่น
โอ้ยโอ้ย
<laughs> นี่ไงกุ้งเป็นตัวไม่ตักไปราดอ่ะ
เออใจเย็นๆ
เพื่อนกินไม่เป็นต้องสอนเพื่อนกินก่อน
นี่นี่เด็ นี่ ดู
อ่ะ
เหมือนไอ้อะไรนะ
ถ่ายคลิปอยู่นะ
ฮันนี่อ่ะที่เขากินลิปสติกไม่เลิก
องค์กวางไม่ต้องพูดดีหรอกตอนนี้เขาใช้มือยมยมโหลด
ไม่จะแดกก่อนนะ
อ่ะ
ฉันสักคำ
อืม
เธอไม่รัก
เสียงนุ่มละมุนนะเนี่ย
นี่มีคนมาร้องเพลงให้ฟังด้วย
บรรยากาศดี
เออ อยู่ๆก็มีนักร้องมาหาถึง กระท่อมเลยกระท่อมสาวเมินด้วยนะ
ไม่ได้ก็แล้วภาษาหนุ่มเมิน
รอยความรัก เกินกว่าจะถอน เลือนจากจิตใจ
กับข้าวเขาทุกอย่างดูเหมือนมีพริกแห้งทอดโรยหมด
มีกุ้งใช่ไหม
รักละมุนละไม
นี่ในกุ้งอ่ะไม่ตักไปกินนะ
ความทรงจำ
โอ้ยร้อน
ทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักลอยระบมคืนและคมระทม
เอาข้าวป่ะ
จำไว้
ฮะ
ยังมีข้าวอยู่เนี่ยจานนึงกินไม่หมดเลยเนี่ย
พอเถอะ <laughs> กินกลับไม่หมดข้าวข้าวไม่ต้องกิน
ความรักชื่น
มัน
ฮะ
ยังยืน
ก็ต้องเอาน้ำจิ้มราด
มันจะเลี่ยนเต้ อย่าไปกินเยอะมันจะเลี่ยน
น้ำจิ้มราด
ใช่
ดวงนี้
กินให้มันเบิด
ไม่เป็นไร <laughs> มันจะอ้วก
ใจเย็นๆ
เนี่ยต้มยงต้มยำมันไม่ค่อยกินกลับเนี่ย
ก็ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็หมดจะรีบกิ เป็นไงบ้าง
เราต้องซูมนักร้อง
กินเยอะๆไม่ใช่กูอิ่มแล้วไงกูถึงบอกให้มึงกิน
ต้องของตัวเองยังไม่ยุบเลย ก็ปิดแล้วเนี่ย
นี่เอาเพลงอะไรอีกสักเพลงหนึ่ง
หน้าทอง
อืมเขาไม่ถนัด
เหรอ
รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ของพี่เบิร์ดอะ
จำไว้
ร้องไงฉันมาทำอะไรที่นี่ มันชื่อเพลงอะไรไม่รู้
ร้องได้อยู่หรอกถ้าเพลงอันนั้นนะ
จำไว้ จนชีวา
เอ๊ะเอ๊ะเครื่องเล่นตัวเนี้ยมันดังเพราะดีนะ
เออบลูทูธอ่ะใช่ไหม เออของยี่ห้อเนี้ยเสียงดีแต่แพงนะ เห็นเขาบอกมันแพง ถ้าตัวใหญ่นี่ไม่รู้กี่หมื่นอ่ะ
30,000กว่าตัวเนี้ย
เหรอ จัดสิรออะไร เสียงมันดี
อืมอยู่บ้านหนูก็ดี
ของยี่ห้ออะไร
ของอะไรไม่รู้
เออแต่มีคนบอกยี่ห้อเนี้ยดี
แต่ดีมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดหรอก กลัวเพื่อนบ้านเกรงใจเพื่อนบ้าน
พี่ยังไม่กล้าเสียงดัง
มันกระหึ่มเกินไป
อยู่บ้าน ยังไม่เปิดเลยอ่ะเปิดแต่โทรศัพท์
ไป Innocent ไหมครับผม
เอ่อ
แนะนำไหมฮะ
อะไรดีอะของเบิร์ดอ่ะ ของเบิร์ดอ่ะของอะไรอ่ะ
พี่เขาร้องไม่ได้หรอก
เบิร์ดธงชัย
เรา ที่มันขึ้นว่าอะไรนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นั่นน่ะสิ
แต่ชื่อเพลงไม่รู้ไงว่ามันชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ลองดู
ที่
ได้ไหม
มี
น่าจะได้ครับมี Google
มันชื่อเพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
น่าจะได้อยู่หรอก แต่รู้แต่ว่าอยากจะกระโดดน้ำมากร้อนมาก
สงสาร
ขนาดไม่ได้ใส่เสื้อยังร้อน
เออร้อนมากเลยเหงื่อเต็มตัวเลยเนี่ย
ฝนจะตกหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกกินไวน์มันร้อน
คืนนี้อาจจะเท เอาพริกไปให้เขา
กระท่อมสามหมื่น ท่อมสามหมื่น
อาเต้ ไว้ทิปผู้บ่าว
อ่ะ ไปติ๊บเขา
หนูก็จับไปจับมาหนูก็ไม่กินมันมันเกิน
อืม
มันอย่ากินนะ อย่ากินนะ
กินได้ใส่น้ำจิ้ม
อย่ากินนะแพ้
ผัดผักอย่างน่าจะดีกว่าเนอะ ผัดน้ำมันหอยจะดีกว่าอีกนะ
พี่ไม่คิดว่ามันจะจานใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่จาน
ดีกับปลาเนี่ยดี
เฮ้ยมันทอดใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่
โอ้ วุ้นนี่ดิหัว
อืม
พัด
เออตาม หาอยู่มัน
ปลั๊กไฟเขาก็มีนะทำไมไม่ขอพัดลมเขาอะ
อืม
เนี่ยปลั๊กไฟ
มันพกตัวเล็กๆของเรามา
ฉันมาทำอะไร
น่ะเห็นไหมเขาลอง
ฉันมาทำอะไรที่ เธอกับฉันวันนี้ เรานัดกันลองถูกอยู่
ฮอตกัน
ได้ได้พี่
เธอมองไปไกลสุดแสนไกล แอบคิดถึงเขาคนนั้น
เขาฉัน
แล้วเราจะเจอกันทำไม
เธอกันทำไม
โย คิดว่าทำ
ถ้าเกิดมาดีทุกอย่าง
อย่าง แต่ที่จริงไม่ดีสักอย่าง
ว่ายังไม่มีสักอย่าง
เพิ่งมาเจอว่าฉันรักเธอมากไป
โอเคแล้ว
เธออาจ
หืม
จริงๆแล้วต้องแบบโลโซ
เกรงใจที่ฉันรักเธอ
พี่เขาจะต้องแนวแบบโลโซ
ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ใจเธอมีใครรู้ดี ร้องถูกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรลองเพราะถูกไม่ถูกลอง
รักเขานักใช่ไหมฮะ ทำไมไม่อยู่กับเขา
ดนตรีมันได้เยอะ
จากนี้ไม่มีเราก็เศร้าดี
มันจะไปให้เขาทำไม
ทนดูมาอยู่นาน
เพิ่มเติมให้เขาไป
เหตุผลไม่ค่อยมี
เผื่อเขาจะแถมเพลง
ที่จะทนฉันอยู่อีกต่อไป ฉันไม่มีอะไรต้องโกรธ ไม่จำเป็นต้องมาขอโทษฉันก็โตพอที่
กินปลาไปทั้งนั้นอะกินปลา
จะเข้าใจความผิดที่มี
ปลาอร่อย
อืม
เพียงเรื่องเดียว
อิ่มมากเลยหนู
ที่ฉันไม่รู้อะไร
ก็หนูซัดข้าว
ต้องทำให้เธอสนใจแกล้งรักกัน
ครึ่งจานเอง แต่กินกลับเยอะไง ผัดปูก็กินอยู่คนเดียว
ข้าวอย่ากินเยอะกินกลับเอา กินข้าวมันอ้วน
แล้วดูกลับก็มีแต่ของอ้วนๆอยู่แล้วเนี่ย
อืม
แต่ดูพี่ดูใน TikTok เขาบอกว่าให้กินน้ำตื่นเช้ามากินน้ำ2 แก้ว
หนูกิน
ทำไหม
ขวดหนึ่งเลย
เออ
TikTok บางทีมันก็ มั่ว
ไม่หรอกบางอย่างก็ดี
เชื่อมันมาก
รักเขานักใช่ไหม ทำไมไม่อยู่กับเขา
กินกาแฟดำใส่มะนาว
จากนี้ไม่มีเราก็เศร้าดี
นี่กินมา 2 ปีแล้ว
หนูไม่กิน
กาแฟดำอ่ะกินมา2 ปีแล้ว
หนูลองกินมันจะได้ลดความดันเบาหวาน
ทนเธอมาอยู่นาน
กินไม่กินกาแฟไง
อะไรได้ด้วย
เหตุผลไม่ค่อย
หืม
หนูไม่กินกาแฟ
มี
ทำไม
ที่จะทนฉันอยู่อีกต่อไป
ใจสั่น กินแล้วแบบ
TikTok เพราะว่า กลับแล้วนะคะ
สมัยก่อนแม่งไม่มีเลยนะ
แต่ว่าร้อน